โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นศึกระหว่างฟลอเรนติโนนะครับ เป็นเพื่อนของผมเองนะคือตัวของ PD นะครับ ซาชิมินั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนะเป็นฟลอเรนอันดับหนึ่งนะของเพจจาก จอร์ดบูชนะก็คือเทเลทับบี้นั่นเองนะครับนะก็เป็นศึกของฟลอเรนติโนนะครับเป็นแบบ EP 1เขาต้องแบบว่าเชิงๆกันหน่อยนะก็ทั้งคู่นี่ก็ตอนนี้อาจจะ rank Supreme กันทั้งหมดแล้วนะครับนะ แล้วก็โลตามทั้งคู่ด้วย spell ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับนะกติกานะครับก็คือฆ่า7ตัวนะครับนะแล้วก็3ป้อมนะครับผมนะใครได้แต่ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะ เป็น7ตัวกันมากกว่าเรื่องป้อมนี้น่าจะไม่ค่อยสนใจกันนะครับ ไปดูกันเลยฮะ เริ่มมาเจอกันที่กลางแม่น้ำนะฮะสำหรับ ทั้งสองคนนะครับ เป็น skin ระหว่าง skin สีม่วงนะครับนะกับ skin อุลตร้าแมนนั่นเองนะ เอาปลาดอกว่าวไปหนึ่งทีนะสำหรับเทเลทับบี้นะกดสติกเกอร์ใส่ไปอีกหนึ่งทีแหม่เรียกว่าเย้ายวนแล้ว ยังไงซาชิมิของเรา ยังครับยังเชิงเชิงกันอยู่ยังเชิงเชิงกันอยู่เอาปลาดอกว่าวไปอีกหนึ่งที เลยไงโอ้โหใส่กันแล้วครับใส่แล้วปลาดอกโอ้โหทีนี้ปลาดอกโดนครับสำหรับเทเลทับบี้แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เกมนี้นี่ปลาดอกว่าวกันทั้งคู่เลยนะเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ warm กันมานะเอาวาวอีกแล้ววาวอีกแล้ว ลำ1 2แล้ว3แล้วยังโหเซเทบี้ยังตึงโอ้แล้ว flick ดอกมาช็อตนี้ไม่โดนครับแล้วดอกไป3 2 3เรียบร้อยนะเป็นเทเลทับบี้นะได้ first blood ไปใน play นี้นะครับผม เรียกว่าตึงจริงๆนะนี่เขาอาจจะไม่ได้ warm กันนะก็เลยแบบว่าปาดอกว่าวกันนิดนึงนะในช่วง1นาทีแรกนั้นครับฆ่า7ตัวนะครับนะแล้วก็1ป้อมนะครับ1ป้อมก็คือป้อมแรกนะแล้วก็5นาทีห้ามกลับบ้านครับแล้วเอาติไปสำหรับตัวของเทเลทับบี้แล้วได้ไปแล้วนะ 2-0นะสำหรับเทเลทับบี้ของเราแม่โหดจริงๆนะสมกับเป็นแชมป์ของเพจ เราบวกกันแล้วครับสำหรับตัวของเทเลทับบี้กับซาชิมินะฮะ1 2 3แล้วเหมือนจะเป็นเทเลทับบี้ที่ได้เปรียบอยู่ช็อตนี้แล้วยังไง1 2เรียบร้อยนะเป็นเทเลทับบี้นะครับที่นำออกไปก่อนนะ 3-0 นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงนะสำหรับฟลอเรนติโนของคนคนนี้นะฮะ เรียกว่าหลายเพจต้องรู้จักเขาคนนี้นะครับเทเลทับบี้ อยู่นะครับ เหมือนเทเลบี้จะอยากจะเล่น1 2แล้วเอาตีไปใส่1 2 3ช็อตนี้เหมือนจะเป็น 4-0 หรือเปล่าโอ้แต่ยังก่อนนะแล้วเหมือนดอกฟรีเมื่อกี้แต่ไม่โดนแล้วยังไงต่อยังเหนียวไปได้ยังเหนียวไปได้แล้วไงวิ่งรอบกันครับวิ่งรอบแล้วแล้วยังไงครับยังไง ยังไงช็อตนี้ยังจุกยังจุกอยู่ยังจุกอยู่แล้วเหมือนจะยังไงยังไง ยังไงอ่ะจุกครับจุกกันไปจุกกันมาอ่ะจุกกันไปวิ่งเล่นครับวิ่งเล่นไม่ดอกไม่ออกยังไงก็ไม่ออก ยังไงอ่ะเทเลบี้ยืนนิ่งนะครับบอกแล้วแต่พี่เลยนะแล้วแต่พี่เลย เหมือนจะหานะครับสำหรับทางเทเลทับบี้นะฮะ passive ไปเหมือนไม่โดนนะครับแล้วเหมือนจะเซนแรงเซนแรงเข้าไปแล้ว flicker โยกออกมาได้สำหรับซาชิมิแล้วไงจะรอดไหมรอดไหม รอดหรือเปล่ามี ulti สวนได้อยู่นะครับแล้ว ulti ใส่สำหรับเทเลทับบี้นะฮะแล้วยังไง passive ออกมาเหมือนจะ แม่เหมือนจะไม่ได้นะสำหรับเอ้ยยังไล่กันอยู่นะครับยังไล่กันอยู่แล้วเลือดป้อมเหลือ 1,500 นะครับช็อตนี้ โหไล่กันสุดขอบโลกจริงนะครับแล้วปาดอกขัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยโห หนีออกมาได้นะครับสำหรับซาชิมิเมื่อกี้ แหมเรียกได้ว่าวิ่งกันตั้งแต่ ภาคใต้ยันภาคเหนือหรือภาคเหนือยันภาคใต้เลยนะฮะตั้งแต่บนยันล่างนะครับ แล้วช็อตนี้ฟอริติโนของเทเลทบี้ใส่เข้าไป1 2โอ้โห แล้วยังไงครับป้อมแรกจะแตกแล้วเราเรียบร้อยนะป้อมแรกแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่ากติกาที่ผมบอกเข้าไปก็คือ3ป้อมในนะเพราะผมเข้าใจอยู่ว่าฟลอเรนติโนมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะนานนะเพราะฉะนั้น3ป้อมเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องเฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วเหมือนจะเป็นซาชิมิที่ จะสวนของเทเลทบี้ช็อตนี้นิดเดียวจริงๆ
แล้วยังไง ยังไง
มอบนะครับสำหรับทางเทเลทับบี้นะฮะสกอร์ 3-1 นะครับตอนนี้ ยังเป็นเทเลทับบี้ทางเทเลทับบี้นะเพราะว่ามีถุงมือคลีมาแล้วนะแล้วบวกกันอีกแล้วครับสำหรับเทเลทับบี้1-2ไปแล้วเหมือนจะเป็นทางด้านทางซาชิมิที่ได้เปรียบแล้วแม่ สูสีกันจริงๆนะคู่นี้ แล้วยังไงต่อ1-2โอ้โหแล้วปาดอกโดนแล้วดอกโดนนะคู่แล้ว1-2สำหรับเทเลทับบี้เรียบร้อยนะเก็บทางด้านตัวของซาชิมิไปได้นะครับตอนนี้สกอร์4-1นะ เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของเขาเลยก็ได้ฮะเพลงนี้ เรียกว่าศิษย์ล้างครูนั่นเองนะครับโอ้โหแล้วล่ำไป1 2 3สำหรับซาชิมิแต่ว่าโดนเทเลทบี้สวนมาแล้วพาดอกกลับไปแม่เหมือนไม่โดนนะช็อตนี้ แต่ว่า EP 1นี่คือเรียกได้ว่าถ้าคนในไม่ดูคนนอกดูก็อาจจะเป็นแค่ 1-1 ธรรมดานะแต่ถ้าคนในดูเนี่ยเหมือนศิษย์ล้างครูเลยนะครับ เดือดกันจริงๆนะคู่นี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลย แล้วโอ้โหเหมือนข้างหน้าจะมีช็อตโชว์นะน่าจะเป็นเอา เป็น passive flicker นะเมื่อกี้แม่มองไม่ทันจริงนะครับนึกว่าช็อตเมื่อกี้จะไม่มีอะไรแล้วเราเอาติมาช็อตนี้เหมือนอยากจะได้อยากจะโดนปาดอกไปไม่โดนนะแต่ว่าได้ tower 2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเทเลทับบี้แต่ว่าเลือดครึ่งหลอดแบบนี้นี่เหมือนจะเจอซาชิมิสวนได้แล้วลำสวนไปแล้วครับสำหรับเทเลทับบี้1 2แล้วเอาติยังไงยังไงงงดอกอยู่แล้วเหมือนจะโดนซาชิมิโดนอาจารย์ฆ่ากลับหรือเปล่าไม่โดนนะฮะแม่ อย่างเชิงกันดีจริงยังไงยังไงครับยังไงช็อตนี้ อ้าวทีนี้ตาเป็นลูกศิษย์วิ่งหนีอาจารย์แล้วหรือเปล่าอ่ะ ยังไงยังไงยังไงโอเคพุ่มเดิมนะพุ่มเดิมเลย ภาพเดิมๆมันชัดเจนนะครับ passive โลไปนะสำหรับโดน flick ดอกสำหรับอัดเรียบร้อยนะเทเลทับบี้โดนอาจารย์ flick ดอกใส่นะช็อตนี้ เป็นซาชิมินะครับเก็บทางด้านตัวของเทเลทับบี้ไปนะสกอร์ตีตื้นขึ้นมานะครับ2-4นะฮะ แต่ยังไงเหมือนเทเลทับบี้เอาตีใส่ช็อตนี้ครับมี flicker บวกแถมอีกหนึ่งแล้วเก็บเรียบร้อยนะเก็บทางด้านซาชิมิไปได้นะตอนนี้สกอร์5-2นะอีก2ตัวเท่านั้นนะครับแล้วซาชิมิเร่งออกมาเป็นตัดเลือดแล้วนะฮะส่วนเทเลทับบี้ก็จะออกตัดเลือดอีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าคู่นี้นี่สูสีจริงๆนะฮะ แล้วเหมือนจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับแบบนี้ tower ที่3นะฮะ ถ้าได้ tower นี้นี่ก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับ ยังไงเอ๊ะเหมือนยังไม่อยากจะจบนะอยากจะเอา7ตัวแทนนะครับ แต่จริงช็อตนี้นี่สามารถตี tower แล้วสามารถจบเกมได้เลยนะแต่เหมือนจะ อยากได้7ตัวมากกว่านะครับสำหรับ ทางเทเลทับบี้นะ จะไปยืนเต้นกับบัฟฟ้านะช็อตนี้ มีกดสติกเกอร์ด้วยนะครับแม่ ยังไงยังไงครับสองคนเจอหน้ากัน เราได้ทางตัดเลือดแล้วนะสำหรับทางด้านเทเลทับบี้นะครับตอนนี้การเงินนำออกไปแล้วนะเรายังไงเราไป 1-2 โอ้โหแต่เหมือนทางด้านเทเลทับบี้จะได้เปรียบเอ้าแล้วยังไงเรียบร้อยนะฮะ เหมือนจะได้เปรียบนะครับเมื่อกี้สำหรับทางด้านของเทเลทับบี้นะแต่ว่า โดน น่าจะลำพลาดครับโดนทางด้านซาชิมิลงโทษเลยนะเมื่อกี้ เรียบร้อยสกอร์ตีตื้นขึ้นมาเป็น3-5อ้าวแล้วเหมือนจะได้ป้อมในหรือเปล่าครับแบบนี้ อ้าวแบบนี้ยังไงโดนเหลี่ยมหรือเปล่าป้อมใน เรียบร้อยนะได้ป้อมในไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆช็อตนี้เนี่ยก็จบเกมแล้วนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าทั้งสองคนอยากจะเล่นต่อหรือเปล่านะ แบบให้ครบ7ตัวนะครับ มาอยากได้7ตัวกันนะครับยังไม่มีใครกดยอมแพ้ให้นะฮะ แต่จริงๆตามกฎแล้วเนี่ยก็คือทางซาชิมิเป็นฝ่ายจบเกมไปแล้วนะครับแต่เหมือนเขาอยากจะวัดกันด้วย score kill ด้วยนะ แล้วเทเลทับบี้เจ็บกว่ามากช็อตนี้เอ้าแล้ว flick ติดช็อตนี้โอ้โหเรียบร้อยพลาดนะสำหรับเทเลทับบี้แล้วยังไง1 2ติดฟอนเคปแล้วลามไปเทเลทับบี้เหมือนจะสวนแล้วเรียบร้อยนะแม่ damage มันไม่พอจริงนะโดนซาชิมิเก็บไปอีก1 kill นะสกอร์เป็น4-5นะเกมนี้ยังอีกยาวไกลนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นทางด้านซาชิมินะหรือจะเป็นแชมป์จากเพจจอร์จบุชนะครับนะ คุณเทเลทับบี้นะครับว่าจะใครนะจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ผมบอกแล้วนะด้วยความเป็นฟลอเรนติโน่นะครับสกอร์ไม่สำคัญนะฮะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะโดนนำไปแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามีไอเทมบางอย่างที่มันพลิกแพลงได้นะก็ สามารถทำให้เกมเกมนั้นเนี่ยพลิกไปเลยนะครับแล้วทีนี้ มี พี่บิ๊กเบิ้มนะครับเข้ามาที่เลนกลางแล้วจะออกมาเคลียร์ทันหรือเปล่าสำหรับทางเทเลทับบี้นะครับทางซาชิมิเองก็เจอเช่นกันครับ โดน super creep ตีเหมือนกัน ระวังโดน super creep จบบ้านเอานะฮะทั้งสองทีมครับ เรายังไงดับพุ่มมาช็อตนี้สำหรับทางซาชิมิแล้วเอาติเหมือนจะวุดกันทั้งคู่นะครับแล้วลามมาช็อตนี้1 2 3แล้วเหมือนเทเลทับบี้จะได้เปรียบเรียบร้อยนะเป็นเทเลทับบี้เก็บ kill นี้ไปได้นะฮะ สกอร์ตอนนี้เอาเป็น4-6นะครับเป็นlast kill แล้วฮะสำหรับทางด้านของเทเลทับบี้เอาดอกว่าวเมื่อกี้นะฮะเหมือนจะมีใครเห็นนะฮะ kill สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเทเลทับบี้นะครับ match point นะสำหรับเขา เรียกว่า match point ได้ไหม มันก็อีกตัวเดียวแล้วก็ชนะแล้วอะนะฮะ ไอเทมตอนนี้ก็เป็นทางด้านเทเลทับบี้นะครับขึ้นมาเป็น Sonic Boots นะครับนะเป็น Spear of Longinus นะครับเป็นดาบ crit นะฮะดาบ200แล้วก็เป็นตัดเลือดแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยน่าจะออก Omni Arm นะส่วนทางด้านซาชิมินะครับตอนนี้ยังเป็น Sonic Boots นะครับนะเป็น Spear of Longinus นะครับ Frost Cape นะตัดเลือดแล้วก็ชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็นดาบแดงนะครับผม การเงินตอนนี้ก็ 9,400 กับ 11,000 นะครับนะซึ่งถามว่าการเงินมีผลไหมมีผลต่อไอเทมนะครับนะแต่ว่าเรื่อง skill play เนี่ยอาจจะไม่มีผลนะและได้ดาบแดงมาแล้วนะครับสำหรับซาชิมิเหมือนอยากจะดวลหรือเปล่าช็อตนี้ ยังไงเทเลทับบี้ไม่ตีป้อมด้วยนะฮะแม่ เหมือนคิดว่าเราฆ่าได้แล้วก็เอ้ยโอ้โหเหลือ71นะสำหรับ tower นะ แต่ยังไงเทเลทับบี้เหมือนอยากจะเล่นนะช็อตนี้ ยังไงครับ เฮ้ยโอ้โหเอาตี passive ข้ามคือมาแบบนี้แล้วลำไป1 2เทเลทับบี้ยังไง เรียกว่า flicker หลบออกไปได้นะสำหรับทางด้านซาชิมินะฮะยังเอาชีวิตรอดออกไปได้นะฮะแต่ว่าทางเทเลทับบี้ยังมี flicker อยู่นะ flicker หลบมา1 2เรียบร้อยนะครับเป็นเทเลทับบี้นะครับ สามารถเอาชนะทางด้านซาชิมิได้นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเกมจะจบเลยหรือเปล่านะแบบนี้เพราะว่า tower ตรงกลางก็ยังเหลืออยู่71นะฮะ แต่เหมือนน่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่าฮะ โอเคน่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น ศึกครั้งนี้เป็นเทเลทับบี้นะสามารถเอาชนะอาจารย์ของตัวเองได้แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์7-4 เกมนั่นเองนะสุดยอดจริงๆครับสมกับคำล่ำลือนะว่าเป็นฟลอเรนติโนอันดับหนึ่งของเพจจอร์จบูธสกอร์ จบเกมนะเป็นเทเลทับบี้ชนะไปด้วยสกอร์4-7 นะครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับนะว่าช่องทางการติดต่อของทั้งคู่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับนะใครชื่นชอบสามารถไปกด follow กดติดตามนะสำหรับช่องทางการติดต่อของ2คนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Winzdyck นะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นใครมาหนึ่งหนึ่งกันแล้วก็จะเป็นตัวอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน